สวัสดีครับต้อนรับสู่เพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ เอาวันนี้พาทุกท่านมาดูสายพันธุ์ปลานิลน้ำกร่อยนะครับ เลี้ยงได้ทั้งน้ำกร่อยน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะครับ มาดูกันครับว่าไซส์ไหนแล้วนะครับวันนี้เราจะเอาที่ร่อนนะครับ ที่ร่อนปลาขนาดไซส์3 นิ้วนะครับ นี่ เอามาตักเขานะครับ ก็คือตัวที่ใหญ่ใหญ่กว่าตะแกรงเนี้ยก็คือไซส์3 นิ้วนะครับ อธิบายให้ฟังจากคุณลูกค้าจะได้เข้าใจนี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย ตัวที่ติดเนี่ยคือไซส์3 นิ้วนะครับ เห็นไหมอันนี้พอดี อันนี้หน่อยพอนะครับ เรามาใส่กระมังนะครับ มาดู ฟืบ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือไซส์3 นิ้วนะครับ ว้าวตัวใหญ่มากนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไซส์นี้ครับ ที่เพชรเริ่มจำหน่ายให้กับคุณลูกค้าแล้วครับไซส์นี้นะ ดูจากเหรียญ10ครับ เท่ากับเหรียญ10ประมาณสัก2 เหรียญครึ่งได้ครับประมาณนั้น ดูจากเหรียญ10นะครับ ใหญ่กว่ากันเยอะเลยครับ ก็ฝากไปถึงพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มีความสนใจเรื่องสายพันธุ์ปลานิลหมันนะครับ สามารถเลี้ยงได้ทั้งน้ำจืดน้ำกร่อยแล้วก็น้ำเค็ม นะครับ ติดต่อพูดคุยทางเพจได้เลยครับ กับหมายเลขโทรศัพท์ครับ 0836673525 นะครับ กับเพชรพันธุ์ปลาฟาร์มนะครับ ให้ดูกันชัดๆจะๆก่อนนะครับ นี่ อันนี้คือไซส์นี้ครับที่เพชรจำหน่ายกับคุณลูกค้านะครับ ใหญ่มากแล้วนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ